ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับอ่า วันนี้นะครับผมจะ test เครื่องแซมสิบ Double Pro วี หกหก นะครับคัดพันธุ์ข้าวระบบลมนะครับส่งให้คุณพ่อ บุญส่งนะครับอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ ผมเพิ่งตั้งเครื่องเสร็จนะครับ แล้วก็ทำจุดตกให้ใหม่นะครับ จุดตกของเศษฟางนะครับตรงนี้ แต่งให้นะครับ อ่ะ มาดูการ test การทำงานกันก่อนนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ผมใช้สีแรงตัวสีฟ้านะครับ อ่ะครับเอาเบรกเกอร์ขึ้น ปึ๊บ นะครับถ้าจะคัดพันธุ์ข้าวนะครับ คัดพันธุ์ข้าวนะครับเราเอาอันนี้ลงให้สุดนะครับ นะครับคัดพันธุ์ข้าวหนึ่งจุดนะครับแล้วก็
ล็อกรถไว้
ล็อกไว้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง จุดนี้ นะครับ จุดนี้นะครับเลื่อนเข้าให้สุดอย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกน็อตไว้นะครับ แล้วก็เริ่มปล่อยข้าวได้เลยนะครับปล่อยข้าวตรงนี้
ปล่อยข้าวข้างบน ปล่อยข้าวข้างบน
ปล่อยข้าวข้างบนนะครับ ปล่อยให้ไหลเรื่อยๆนะครับคัดพันธุ์ข้าว เหมือนเดิมนะครับถ้าจะ ให้ ลมมันแรงขึ้นนะครับ บีบหน้าแปลนแซมสาม ค้างไว้นะครับ หาอะไรค้ำไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ลมจะแรงกว่าเดิมนะครับ ถ้าลมมันแรงแล้วนะครับถ้าเม็ดตึงมันออกตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจุดนี้นะครับ ถ้าเม็ดตึงมันออกตรงนี้เยอะหรือข้างหลังเยอะนะครับเราก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับเอาจุดที่เหมาะสมนะครับ
ราคาลูกค้าแต่ละคนไม่เท่ากัน
ครับเพราะว่าบางทีข้าวมันมีเศษหญ้าเยอะนะครับดอกหญ้าเยอะเราก็ต้องปล่อยลมให้แรงนะครับแต่ถ้าลมแรงแล้วนะครับเราจะทำง่ายนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดตกของฟาง
ตรงนี้สามารถยกขึ้นยก
จุดนี้นะครับผมทำให้สูงขึ้นนะครับ น็อตด้านหลังผมไม่ใส่นะครับ ผมมาเล่นตรงนี้เอานะครับเพื่อที่จะให้มันสูงขึ้น ครับคุณพ่อรอเครื่องคัดพันธุ์ข้าวนานมากนะครับไม่เข้าสักทีนะครับของ ก็เล่นรุ่นนี้ไปเลยนะครับคุ้มแล้วก็ มีเครื่องสีด้วย ครับผมจะแถมถุงผ้าให้นะครับถุงผ้าใหญ่หมดนะครับผมเลยให้ถุงผ้าเล็กไปสองใบนะครับ แล้วก็มีไซโคน ไปด้วยนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับส่วนมากผมไม่ใช้ไซโคนนะครับเพราะว่ามันฟุ้ง ส่วนมากผมจะใช้ถุงผ้า นะครับถ้าเราปรับได้นะครับจุดนี้มันจะเป็นเม็ดลีบนะครับเม็ดตึงบ้างไม่ เม็ดไม่ตึงอะครับเม็ดที่มีเม็ดเข้าเล็กๆเนี่ยครับ โอเค ทีนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นระบบสีนะครับเราปิดตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ เลื่อนจุดนี้นะครับเลื่อนขึ้นให้สุดนะครับเลื่อนขึ้นให้สุดนะครับแล้วก็ล็อกไว้นะครับแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังนะครับเราเปลี่ยนเป็นระบบสีเรา เลื่อนออกให้สุดนะครับเลื่อนออกให้สุด แล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ ครับเหมือนเดิมนะครับช่วงแรกๆนะครับ เมื่อเราใช้หน้าแปลนแซมสามเสร็จนะครับเราหมุนออกด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือฝั่งนี้นะครับถ้าเรายืนอยู่หน้าเครื่องนะครับให้สปริงมันอ่อนๆไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปล่อยตรงนี้ไว้เลยปล่อยหมดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาปล่อยด้านบนนะครับ ช่วงแรกๆนะครับข้าวจะออกมาเป็นยังไงก็ช่างมันนะครับ ครับพอดีข้าวเต็มเราแล้วนะครับ เราก็เริ่มหมุนขวามือเลยครับทีละเกลียวช้าๆนะครับรอดูการเปลี่ยนแปลงด้วย
ครับได้จุดที่เราชอบแล้วมันสะอาดแล้วนะครับล็อกน็อตหางปลาไว้นะครับ ล็อกน็อตหางปลาไว้ตรงนี้เลย จุดนี้ผมทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็คือถ้าเราไม่อยากคัด คัดข้าวหักเยอะนะครับเราก็ปล่อยผ่านเลยนะครับ
ปล่อยให้ตกไกลๆ
ปล่อยให้ตกห่างๆนะครับให้ตะแกรงทำงานสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ หรือปล่อยให้ไหลผ่านนั่นแหละครับ ก็คำดูเม็ดข้าวนะครับถ้ามันร้อนเกินไปเราก็คลายออกด้านซ้ายมือนะครับ แต่ให้มันอุ่นๆพอดีนะครับ ส่วนหน้าแปลนตรงนี้นะครับหรือหน้าแปลนแซมสามผมปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับให้ล็อกตะแกรงแน่นขึ้นนะครับเพื่อการใช้งานระยะยาวของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะเทสข้าวหนึ่งกระสอบเลยนะครับ อ่ะครับกระสอบสามกระสอบนี้สามสิบกิโลนะครับ กระสอบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าข้าวมันจะสีกี่นาทีนะครับ ครับกระแสไฟก็จะอยู่ประมาณไม่เกินสิบห้านะครับ ข้างบนนะครับเป็นกระแสไฟบ้านนะครับส่วนด้านล่างนะครับเป็นกระแสแอมป์ที่เครื่องทำงานนะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานอยู่ สิบสาม สิบสี่ แอมป์เนี่ยสีได้ทั้งวันนะครับ เหมือนเครื่องเดินเปล่านะครับ
ไฟจุดร่อน
นะ
ไฟจุดร่อน
จุดร่อนนะครับถ้าเกิดว่าข้าวมันลงไม่ทันระบบสีนะครับเราก็เลื่อนออกนะครับข้าวจะ ไหลออกมาเร็วขึ้นนะครับแต่เท่านี้น่าจะพอดีนะครับผมปรับแต่งไปให้ อันนี้เราเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ก็พ่อน่าจะใช้คล่องแล้วนะครับเพราะว่าพ่อมีเครื่องสีแล้วนะครับ แต่พ่อจะเอาเครื่องนี้ไป คัดพันธุ์ข้าวก่อนสีนะครับ ตัวนี้ก็คัดเร็วเหมือนกันนะครับ หนึ่งกระสอบเนี่ยผมให้ไม่เกิน ไม่เกินสิบนาทีนะครับ ถ้าคัดพันธุ์ข้าวนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้เครื่อง นะครับสั่งผมทำได้ทุกรุ่นนะครับชอบรุ่นไหนก็โทรมาหาผมได้นะครับหรือว่าจะส่งหัวสีเข้า ทำชุดล็อกที่ร้านนะครับ เปลี่ยนแกนที่ร้านนะครับผมไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ ส่วนเครื่องมือสอง ราคาหมื่นหมื่นเดียวนะครับมารับหน้าร้านได้เลยหมื่นเดียวนะครับส่วนใครอยากให้ส่งนะครับก็หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทนะครับค่าส่งเก้าร้อยเนาะ เครื่องหนึ่งหมื่นนะครับพวกนี้ผมทำระบบหัวสีพิเศษให้แล้วนะครับ เอามาดูเครื่องนี้ต่อครับ ครับข้าวจะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแกนมันจะเริ่มลงตัวนะครับ ผมปรับแต่งหลายจุดมากนะครับ ไม่ว่ากระทั่งกรอบพัดลมด้านล่างนะครับ รุ่นนี้ที่มัน ฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ ตำหนิโรงงานนะครับเขาเชื่อมมาไม่สนิทนะครับ เราก็ต้องปรับแต่ง ให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ลูกค้านะครับก่อนลูกค้ารับนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมเบรกเกอร์ยี่สิบแอมป์ไปให้หนึ่งตัวนะครับคุณพ่อก็เอาไปติด ติดตรงไหนก็ได้นะครับติดตรงนี้ก็ได้นะครับ ติดตรงนี้ก็ได้ก่อนเข้าเครื่องสีนะครับเพราะว่าเบรกเกอร์เครื่องสีมันสามสิบแอมป์นะครับกระแสสูงไปนะครับไม่ตัด เนี่ยครับตัวนี้ผมทำงานแค่สิบสองเองตัวนี้จะแม่นกว่าตัวด้านที่ติดอยู่กับเครื่องสีนะครับ เก้าแอมป์สิบแอมป์ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินสิบห้านั่นแหละครับเวลาเครื่องทำงาน ตัวที่ผมเซ็ตลงตัวนะครับ ครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับ ที่ สั่งเครื่องกันเข้ามานะครับ เอ่อแล้วก็ส่งหัวสีเข้าซ่อมนะครับ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวมานะครับ ยาวมาเพิ่งจะได้เริ่มทำเครื่องมือสองนะครับ เพิ่งเคลียร์เครื่องที่ลูกค้าสั่งมาเสร็จ ครับก็หวังว่าจะได้ใช้เครื่องสีดีๆนะครับ ที่ผมเซ็ตขึ้นนะครับ ใช้งานได้รับจ้างได้นะครับ สร้างรายได้ให้เราได้นะครับ ก็อุปกรณ์ของแถมนะครับ หน้าแปลนแซมสามเนี่ย ผมไม่ได้คิดเพิ่มเลยนะครับ ตัวนี้เก้าร้อยแปดสิบนะครับ ถ้าซื้อ แล้วก็ ระบบที่ผมทำให้นะครับ จุดเสริมต่างๆนะครับ เครื่องถึงจะได้นิ่งอย่างนี้นะครับ ผมปรับแต่งให้ผมไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ ขอแค่ลูกค้าได้ใช้งานเครื่องที่ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรกที่ใช้เครื่อง นี่นะครับ เครื่องที่ไม่ตัดต่อคลิปที่ไม่ตัดต่อนะครับ ไม่สามารถโกหกลูกค้าได้นะครับ ว่า เครื่องเราจะเดินอย่างนี้ตลอดหรือเปล่า แน่นอนนะครับ ผมมั่นใจมากนะครับ ลูกค้าบางท่าน เอาไปใช้นะครับ รีวิวให้ผม ที่ลง ในเฟซหรือ TikTok นะครับ ใช้มาหนึ่งปีแล้วปัญหายังไม่มีเลยนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ นะครับข้าวหนึ่งกระสอบนะครับ หนึ่งถังสีแน่นอนนะครับถ้าเม็ดสวยๆหน่อยเกือบล้น นะครับ จุดนี้อยู่ที่เรานะครับคัดมากคัดน้อยเนี่ยผมแต่งไว้ให้นะครับ ถ้าอยากคัดมากก็ผลักเข้าไปด้านในนะครับถ้าอยากคัดน้อยๆก็ ข้าวไม่มีเม็ดหญ้าก็ ดันออกมาด้านนอกเลยนะครับ
ทำความสะอาดหน้าแฟนค่ะ
ครับแล้วก็จุดนี้นะครับเป็นรูดูดกลับนะครับให้ทำความสะอาดนะครับลูกค้าโทรมาหลายเจ้านะครับ เนี่ยครับมันเหนียวๆนะครับแล้วมันก็จะดูดเม็ดข้าวกลับนะครับทั้งทั้งที่ตะแกรงไม่แตกนะครับถ้าใช้หน้าแปลนแซมสามนะครับจุดนี้ต้องต้องรู้นะครับสำคัญนะครับเพราะว่า แซมสามดูดลมแรงมากนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับเครื่องนี้ผมจะจัดส่งวันนี้นะครับสามถึงสี่วันนะครับไม่เกินนี้ถึงลูกค้าแน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ